แสดงออกทางด้านวิชาการไม่ว่าจะเป็นทางด้านกีฬา เพื่อที่จะให้พวกพี่ๆอย่างเช่นพี่ๆม.3หรือน้องๆม .3 และพี่ๆม.6
ชอบอ่ะชอบชอบ
ที่กำลังจะจบไปนะครับอยากให้พวกเขา มีประสบการณ์ตรงนี้อย่างเช่นการที่มาพูดเกี่ยวกับ
อันนี้เหรอ
ภาษาอังกฤษวรรณคำอย่างเช่น
สวยไหม
เราเสนอคำว่าอะไรเราก็จะมาพูดเป็นประโยคเป็นคำที่เขาจะสามารถนำไปใช้ได้ข้อที่สองนะครับอยากจัดกิจกรรมเกี่ยวกับสีธานี Got Talent ให้เพื่อนๆพี่น้องชาวฟ้าขาวขึ้นมาแสดงความทักษะความสามารถของตนเองบนหน้าเวทีนะครับใครที่มีความสามารถก็สามารถที่จะลงสมัครได้นะครับ ข้อที่สามอยากพัฒนาเกี่ยวกับกฎของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งกายการอะไรให้มันดีขึ้นนะครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่าความรักกับเหมือนแบคทีเรียรั่วมีแต่แยกบ่หัน อยากเลือกคนที่มีค่าโปรดเลือกผมเบอร์5ขอบคุณครับ